หยุดยาเบาหวาน แปด เม็ดที่กินมากว่า ยี่สิบ กว่าปีภายในเวลา ห้าสิบห้า วัน พี่ท่านนี้เขาทำยังไงมาฟังคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะหมอปอ SugarFreedom นะคะ วันนี้หมอปอก็มีตัวอย่างเคสเคสนึงอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับใครที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ลดการใช้ยาที่ไม่จำเป็นลง แล้วก็สามารถที่จะหยุดยา แล้วก็ไม่ต้องพึ่งยาเบาหวานไปตลอดชีวิต คลิปนี้นะคะก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแนวทางปฏิบัติให้คุณนะสามารถนำไปทำตามได้เลย เพื่อที่ร่างกายอาจจะแข็งแรงขึ้น แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งยาเหมือนกับพี่ท่านนี้ที่ทำได้มาแล้วนะคะ เคสเคสนี้นะคะ เป็นผู้เรียนในคอร์สออนไลน์เบาหวานหายได้ไม่ใช้ยาที่หมอปอเนี่ยดูแลมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ พี่ท่านนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ซื้อหนังสือนะคะปลดล็อกเบาหวานด้วยอาหารในชีวิตประจำวัน ไปอ่านแล้วก็ปรับทำตามดู จนเกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ส่ง feedback กลับมาว่าน้ำตาลเนี่ยลดลงอย่างที่ไม่เคยลดได้มาก่อนเลย หลังจากที่ทานยามาตั้งนานนะคะ พี่ท่านนี้ก็เลยสมัครคอร์สต่อนะคะ แล้วก็มาเรียนเจาะลึกลงรายละเอียด และหมอปอเนี่ยก็ช่วยดูเรื่องของยาให้นะคะ แล้วก็แนะนำวิธีปฏิบัติให้ในคอร์ส จนผ่านไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้า วันไม่ถึง สอง เดือนก็สามารถหยุดยาได้หมดแล้ว หลังจากนั้นพี่ท่านนี้ก็ไปตรวจน้ำตาลสะสมนะคะ ก็พบว่าน้ำตาลเนี่ยก็ไม่ขึ้นอีกเลย คอยเช็คปลายนิ้วด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเนี่ยประมาณนี้ตลอด จนตอนนี้นะคะผ่านมาเป็นระยะเวลากว่า เจ็ด เดือนแล้วน้ำตาลก็ไม่ขึ้นอีกเลย ซึ่งแนวทางคำแนะนำของหมอปอนะคะก็คือการปรับอาหารและก็โภชนาการเพื่อฟื้นฟูระบบเผาผลาญน้ำตาลของร่างกายให้กลับมาใหม่ แต่ก่อนที่จะไปลงวิธีการปฏิบัตินะคะหมอปออยากให้คุณปรับแล้วก็เปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของคุณออกไปก่อน จากที่คุณอาจจะเคยได้ยินว่าเป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องกินยาพึ่งยาไปตลอดชีวิตไม่มีทางรักษาให้หาย ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะมีคนไข้มากมายที่หายจากเบาหวานแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้ยาอีกเลยสำหรับเบาหวานชนิดที่สองที่พบในผู้ใหญ่ที่คนไทยเป็นกันกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีสาเหตุมาจากภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งก็คือการที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถเผาผลาญน้ำตาลได้เป็นปกติ จากการที่เราใช้ชีวิตแบบผิดๆหรือว่าขาดความรู้ความเข้าใจนะคะ ทั้งเรื่องของอาหาร แล้วก็ขาดการออกกำลังกาย การกินจุบจิบ กินไม่เป็นเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานชนิดที่สองนี้ขึ้นมา เริ่มแรกเนี่ยพอพี่ท่านนี้ได้ศึกษาข้อมูลจากในหนังสือ และเริ่มปฏิบัติตามดูนะคะ ทั้งเรื่องปรับอาหารการออกกำลังการทำ ไอ เอฟ ก็พบว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจากแต่ก่อนเนี่ยสรรหาสมุนไพรสรรหาอาหารเสริมต่างๆที่เขาว่าช่วยลดน้ำตาลมาใช้ สุดท้ายก็ถูกปรับยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไม่ได้เป็นการรักษาที่ต้นเหตุของโรค แต่พอได้ปรับอาหารใหม่รู้วิธีการกินที่ถูกต้อง ฟื้นฟูระบบเผาผลาญน้ำตาลของร่างกายให้กลับคืนมาพอร่างกายเผาผลาญน้ำตาลได้เป็นปกตินะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกินยาอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้จะเป็นมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องทานยาแล้ว แล้วก็หยุดได้นานต่อเนื่องเนี่ย หกเจ็ด เดือนแล้ว เพราะถ้าหากว่าพี่ท่านนี้นะคะ ไม่เห็นตัวอย่างเคสอื่นๆที่หายแล้วเนี่ยอยู่ในคอร์ส พี่เขาก็คงไม่มีความเชื่อมั่น แล้วก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้ได้ เพราะฉะนั้นหากว่าคุณกำลังลังเลอยู่ว่าโรคนี้เนี่ยมันรักษาหายได้จริงไหมหมอปออยากให้ไปดูตัวอย่างเคสที่หน้าเพจ ซึ่งหมอปอก็โพสต์ไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็อยากให้หยุดลังเลนะคะ แล้วก็เริ่มต้นศึกษาข้อมูลอย่างจริงจัง แล้วก็ลงมือปฏิบัติ เพราะถ้าหากว่าคุณนะคะไม่เชื่อว่าโรคนี้เนี่ยสามารถรักษาหายได้ แล้วก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณก็สามารถทำได้เช่นกัน คุณก็จะไม่เริ่มไปลงมือปฏิบัติ แล้วก็จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะคะ ที่คุณเนี่ยไม่เคยจะต้องการมันเลย หมอปอเชื่อว่าชีวิตที่ต้องกินยาเป็นกำๆเนี่ยมันไม่สนุกเลย และไม่ว่าคนรอบข้างหรือว่าจะมีเสียงบอกว่ายังไงนะคะ หมอปออยากให้คุณเชื่อมั่นตัวเอง แล้วก็ลองดูสักตั้งหนึ่งก่อน แนวทางปฏิบัติที่เคสพี่ท่านนี้นะคะ เขาได้ทำแล้วก็ศึกษาอย่างจริงจังเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่หมอปอแนะนำมาตลอด ก็เพื่อให้คุณนะคะ ได้มีความรู้ในการดูแลตัวเอง แล้วก็รักษาที่สาเหตุที่แท้จริงของโรค อันดับแรกเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักสารอาหารที่คุณทานเข้าไปก่อน ว่าอะไรที่มันทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยคุมไม่ได้ สารอาหารหลักๆก็มีอยู่ สาม อย่างนะคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมัน ซึ่งตัวที่จะทำให้เบาหวานคุณคุมยากเนี่ยก็คือตัวคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง คาร์โบไฮเดรตก็มีหลากหลายชนิดนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของน้ำตาล ซึ่งทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าการบริโภคน้ำตาลมากๆเนี่ยมันทำให้คุณน่ะคุมน้ำตาลไม่ได้ แล้วก็น้ำตาลในเลือดสูง ดังนั้นอยากให้ตัดนะคะการปรุงน้ำตาลที่ไม่จำเป็นออกไป อย่างเช่นพวกน้ำชงน้ำดื่มทั้งหลายนะคะ ที่มีน้ำตาลอยู่เนี่ยก็ให้เลี่ยงแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็งดไปเลยก็จะดี ส่วนอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็ให้ลดปริมาณการทานลงไป แต่ไม่ใช่ว่าให้อดไปเลยนะคะ แต่ว่าให้เลือกทาน อาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตอื่นๆเนี่ยก็ได้แก่ข้าวนะ แป้งต่างๆนะคะ เส้นเผือกมันฟักทอง พวกพืชตระกูลหัวพวกนี้เนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตสูง รวมไปถึงผลไม้ทุกชนิดนะคะ ก็จะมีน้ำตาลอยู่ด้วย ก็ให้ลดแล้วก็จำกัดปริมาณกลุ่มนี้ลงมา เมื่อคุณลดปริมาณการทานคาร์โบไฮเดรตลงแล้ว คุณก็จะต้องไปเพิ่มสารอาหารอย่างอื่น เพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้สารอาหารที่เพียงพอ ก็คือไปเพิ่มในกลุ่มของโปรตีน ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ ไข่ นมเสริมโปรตีน แล้วก็รวมถึงถั่วเต้าหู้ ก็จัดว่าเป็นอาหารกลุ่มโปรตีนให้เพิ่มกลุ่มนี้ขึ้นมา รวมไปถึงไขมันดี อย่างเช่น ถั่วต่างๆก็มีไขมันดี ปลาทะเลน้ำลึก ถ้าหากว่ากลัวขาดวิตามินนะคะ ก็ทานพวกผักใบเยอะๆนะคะ คุณก็จะได้วิตามินแล้วก็เกลือแร่ที่เพียงพอแล้วก็จำเป็นต่อร่างกาย เทคนิคง่ายๆให้จำไปใช้ได้เลยก็คือให้ทานกับข้าวให้มากกว่าทานข้าวอย่าอิ่มด้วยข้าวนะคะ แต่ว่าให้อิ่มด้วยกับแทน แล้วพอคุณได้สารอาหารในแต่ละวันครบถ้วนนะคะ คุณก็มาปรับเวลาในการทาน ใครที่ยังติดทานจุบจิบนะคะ ให้ปรับมาทานให้เป็นมื้อๆ ให้ทานให้อิ่มให้จบในมื้อไปเลย แล้วก็ลืมคำแนะนำที่บอกว่าให้แบ่งทานน้อยๆ แบ่งมื้อย่ ย่อยๆ บ่อยๆ เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณกินร่างกายก็จะสะสมพลังงานสะสมน้ำตาลเพิ่มขึ้นเมื่อนั้นทำให้ร่างกายคุณเนี่ยยิ่งดื้ออินซูลิน และก็การเผาผลาญเนี่ยน้อยลง เพราะว่าคุณกินสะสมน้ำตาลอยู่ตลอดเวลา ปล่อยให้ร่างกายเนี่ยมีช่วงพักการกินบ้าง แล้วก็ปรับเวลาในการทานเพื่อเพิ่มการเผาผลาญน้ำตาลได้มากขึ้น หรือที่เรียกว่าการทำ intermittent fasting นั่นเอง รายละเอียดเพิ่มเติมทางคุณก็สามารถศึกษาได้จากคลิปทางหน้าเพจของหมอปอ เริ่มจากคลิปนี้ก่อนก็ได้ค่ะ กดสามบวกหนึ่งข้อถ้าอยากลดน้ำตาลให้สำเร็จ หลายท่านนะคะที่หน้าเพจนี้เนี่ยที่ติดตามหมอปอมานาน ได้รับความรู้ต่างๆ มากมายจากทางหน้าเพจนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้เป็นของตัวเอง ก็เกิดผลลัพธ์ดีๆ ส่ง feedback กลับมามากมายนะคะ ว่าสามารถลดยาได้แล้วน้ำตาลกลับมาเป็นปกติ ซึ่งหมอปอก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะที่ทำสำเร็จ หมอปอก็ขอฝากสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกเนี่ยคุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อน พยายามหาหลักฐานคนสำเร็จนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าคุณก็สามารถเป็นหนึ่งในนั้นได้ ส่วนข้อที่สองเมื่อศึกษาหาความรู้นะคะ ลงมือปฏิบัติทันที แล้วก็ปรับให้เหมาะสมกับร่างกายของตัวคุณเอง เพราะหมอปอเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ตั้งใจนะคะ แล้วก็ทำเพื่อตัวเอง สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพดีเพื่อตัวคุณเอง แล้วก็คนที่คุณรัก โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาโดยไม่จำเป็น แล้วก็ต้องมานั่งกินยาเป็นกำๆไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะเบาหวานเกิดจากอาหารเราจึงต้องรักษาด้วยอาหาร ลุยนะคะทุกคน รู้แล้วทำทันที